ว่า intro ค่ะค่ะเห็นไหมคะมีความสูงต่ำตัวโน้ตและมี groove จังหวะตกลงมา แล้วก็จะมีอ่าเข้าสู่ห้องที่สองนะคะ แล้วก็ต้องจดจำว่า intro จบตรงไหนเราจะร้อง
Intro ยาวจัง
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายเราดังฟังแล้วใจหาย หัวใจน้องนี้แทบขาด
โอ้โห
พี่จะลาแล้ว น้องแก้วต้องจำนิราศ ดังถูกสายฟ้าฟาดหัวใจน้องจะขาดแล้
โอ
ว
้
น้ำตาหลั่งรินรนหยดซ้ำอาบนองสองร่างชุ่มช่ำเออล้นท่วมท้นดวงแก้ว หัวใจสั่นวิว เมื่อต้องลงสิวพัดแผ่ว เสียงหวนร้องดังแวว ฟังแล้วมันบาดใจ พี่จ๋าน้องขอลาก่อน ลาแล้วแค่หานอน ที่เคยพักผ่อนอาศัย น้องเป็นผู้แพ้ แพ้รักสุดหักห้ามใจ คืนอยู่ดูหน้าพี่ไป น้องคงช้ำใจ ตายแน่พี่จ๋า เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย บอกเตือนเหมือนกำหนดหมาย หยาดน้ำตาไหลนองหน้า ขออำลาแล้ว ดวงแก้วมณีล้ำค่า
ว่าจะร้องไม่เอาแล้ว
หากว่าเป็นชาติหน้า มีจริงคอยเจอกัน
เหนื่อยเลย เหนื่อยเนาะ เออ
ขอบคุณค่ะ จะมีรายละเอียดอีกไหมคะว่าการร้องเพลงเนี่ยความไพเราะมันเกิดจากการความรู้สึกที่เรารู้จักการสร้างเสียง การมีหนักมีเบานะคะ มีการทอดมีการอ้อนตามอารมณ์ของคำ
โอ้โห
เห็นไหมคะ มันก็จะมีรสชาติมากขึ้น และเพลงลูกทุ่งมันต้องรู้จักการเอื้อน เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย บอกเตือนเหมือนกำหนดหมาย หยาดน้ำตาไหลนองหน้า ขออำลาแล้ว ดวงแก้วมณีล้ำค่า หากว่าแม้ชาติหน้า มีจริงคอยเจอกัน
โอ้โห
เคย ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
เพลงแม่ผ่องยากเนาะ นี่ขนาดง่ายแล้วเหรอ
อันนี้หวานปนเศร้าอะค่ะ
โอ้โห
เนาะ
ค่ะ
โอ้มาคนแรกเลย
ขอบคุณมากค่ะ แล้วจะ
กอดไหมกอด
เยี่ยมเยี่ยม
บอกว่าจริงๆแล้วน่ะ
ไหมแต่เมื่อกี้ลูกกอดแม่ไม่กอดเลย
อ่าใช่ใช่ทำไมไม่กอดแม่มั่งอ่ะ
เออเมื่อกี้กอดลูกไปอ่ะ
เออ กอดแต่ลูกอ่ะเออ
ใช่กอดลูกกอดแม่ มันยังไงเนี่ย
แหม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 
เลยค่ะ แล้วหนูจะบอกว่าจริงๆตรงนี้หนูก็เป็นหวัดนิดๆมีเสลดเยอะนะคะ แต่พอเรารู้จักใช้ช่องเสียง
อ่า
และช่องเสียงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะอ่าจริงๆแม่ผ่องเนี่ยจะเป็นคนที่เสียงสูง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเพลงต่อไป
แล้วหนูเนี่ยจะเป็นคนที่ถ้ามาตรฐานเนี่ยหนูจะร้องประมาณ B flat เสียงต่ำซึ่งแม่ผ่องจะร้องประมาณ คีย์ C หรือคีย์ D ซึ่งต่างกันเสียงขึ้นเสียงเลยแต่หนูสามารถร้องไปได้เพราะว่าหนูรู้ว่าหนูจะนำพาเสียงหนูไปยังไง
อ๋อ
อย่างนั้นหนูจะใช้ช่องถ้าหนูร้องเสียงเนี่ยคงไม่ได้หนูก็เลยใช้ช่องที่แบบเป็นช่องในแล้วหนูก็จะพนำอ่าผสมลมออกไปด้วยว่าเสี
โอ้
ยงรถด่วนเนี่ยค่ะเราก็จะรู้ว่าเราจะใช้ช่องเสียงตรงไหนที่จะนำพาไปได้ถ้าสมมติว่าสิ่งที่มันไม่เกินขอบเขตของเราจริงๆแล้วมันไม่ต่างเยอะเนี่ยไม่ว่าจะสูงขนาดไหนถ้าเรารู้จักนำพาเสียงออกไป
ยากเนาะ ด่วนขบ อืม
เราจะสามารถประคับประคับประคองและอยู่ในโน้ตได้
โอ้
ค่ะนะคะอยู่ที่การเรียนเรื่องช่องเสียงที่บอกถึงว่าหลักๆในศาสตร์ที่ลึกๆของการขับร้องเพลงอะค่ะหนึ่งจะต้องเรียนรู้เรื่องระบบลมทำให้ไม่เหนื่อยสองต้องเรียนรู้วิชาของการออกเสียงหรือช่องเสียง
โอ้ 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 โอ้
อ่าช่องเสียงว่าจะใช้ช่องขับพุ่งเฮ้อจะใช้ช่องเป่า
โอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้จักช่องพอเรารู้จักช่องเราก็จะสามารถประคับประคองไปได้
้ โอ
ประมาณนี้ค่ะแล้วเพลงอย่างเพลงด่วนพิศวาสเห็นไหมคะว่าเป็นเพลงลูกทุ่งสมัยแรกๆที่การเอื้อนไม่เห็นไหมคะว่าการเอื้อนไม่ได้เยอะ
้ เราร้องเพลงเพื่อชีวิตดีกว่า
นะคะอ่าอย่างตอนตอนตอนจบ ถ้าสมมติคนเอื้อนไม่เป็นก็จะแค่
ใช่
หากว่าแม้ชาติหน้ามีจริงค่อยเจอกันแต่จริงๆมีจริงค่อย
เจอ
อ่า ค่อยเจอสนเจอนะอ้อนสักหน่อยเจอกั้น
โอ
ส่วนอือก็คือลูกคออ่
โอ
อย่างนี้เขาเรียกขยี้
า
้
คำใช่ไหมคะ
อ่าใช่ขยี้คำค่ะเอ๊เก่งมากค่ะ
นี่โอ้ แม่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 
แล้วแล้วอย่างภาษาไทยบ้านเราอะค่ะเราควรต้องรู้ด้วยนะคะว่า
ลืมซึมซับแล้ว
อืม
อะไร ปิดด้วยอะไร
โอ
เช่นคำว่ากันกันทายสิคะว่าปิดสระว่าอะไรคะ
้ กัน
กันปิดด้วย อือค่ะอ่ะดูกันนะ
โอ้ย
เจอเจอกั
กั
น
นอ๋อ
อ๋อ
อ่าและเราก็ใส่ลูกคอสระอือซะ
อ๋อ อ๋อ
ไป
อ่าชัดเจนเลยอ่าและทฤษฎีลูกคอหรือ
อ๋อเรานึกไม่ถึงตรงนั้น
vibration ที่แปลว่าการสั่นสะเทือนของเสียงปลายคำอะค่ะ
โอ้โห
ก็จะมีวิธีการฝึกหลายแบบมากไม่ว่าจะเป็นการเขย่าตรงนี้เขย่าขา เขย่าเขย่าปากค่ะช่วยได้ค่ะเขย่าปากขากรรไกร
ถ้าเป็นนักการลงก็ได้
เงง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 ก็ได้ก็มีค่ะแล้ว
เออ <laughs>
แล้วก็มีก็มีทฤษฎีในการไล่โน้ตเช่นสมมติว่าอ่าลูกคอนะคะถ้าเป็นทฤษฎีที่จะเกิดง่ายที่สุดคือจะแบ่งเป็นสามระดับให้เราทำเป็นเสียง สองเสียงก่อนอย่างอือค่ะแล้วก็ทำเป็น อือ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 ก่อนให้มันแยกไปตรงนี้ก่อนแล้วเราก็มาทำเป็นเร็วเร็วก็คือตบมือแล้วให้ทันอือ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 อ่ะเรามาทำลูกคอกันเล่นๆกันค่ะ สระอือเอามาจากช้าๆก่อนอ่ะทำพร้อมกันนะคะ อือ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 อ่ะพอ
เสียงมารถพยาบาลเลยค่ะ
คราวนี้มาเป็นเร็วนะคะอ่ะคราวนี้ เสียงไม่อยากได้ยินเลยเนาะ
ไม่ใช่เหมือนรถพยาบาล
ตาย